สวัสดีครับ อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ มาครับสามเครื่องสามตาวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันบอกเลยว่าวันนี้มีแต่เครื่องสวยๆนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศหน้าร้านก็ประมาณนี้เหมือนเดิมครับ ก่อนที่คุณจะโอนชำระ ไม่ว่าจะโอนมัดจำเก็บปลายทางหรืออะไรก็แล้วแต่การโอนเงินเนี่ยอยากให้วิดีโอคอลหาแอดมินเพื่อดูของในร้านก่อนแล้วค่อยโอนนะครับ จะได้รู้ว่าเออเราไม่ใช่มิจฉาชีพ เรามีตัวตนจริง ไม่ใช่เพจแบบเพจก๊อปปี้อ่ะว่างั้นเถอะนะครับผมโซนเนี้ย gaming gear ทั้งหมดเมาส์นะครับ น่าจะแบบพวกเมาส์ไร้สายอะไรเงี้ยก็มาลอง test ดูแล้วกันเนาะนะครับคีย์บอร์ด keycap โซนนี้มีหมด รวมไปถึงขาจับจอนะครับ ขาเดียวจับ สอง จอ หรือจะเป็นขาเดียวจับจอเดียวก็มีอย่างนี้นะครับ ก็ยึดโต๊ะยึดโต๊ะแบบนี้เลยนี่เห็นไหมเผื่อใครแบบอยากปรับแนวตั้งอาหารให้เพื่อนดูหันให้ลูกค้าดูเผื่อใครทำแบบร้านค้าอะไรเงี้ยเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเค การ์ดจอก็อยู่โซนนี้ สี่สิบ ซีรีส์ สามสิบ ซีรีส์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ค่ายแดง หกพันหกร้อย อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กๆก็มีนะ อย่าง จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ อะไรเงี้ย เอาไว้ทำออฟฟิศทำอะไรก็ว่าไปนี่ชุดน้ำมาแล้วนี่ Gammaxx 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 ซีรีส์นะครับ เป็นตัว แอล อี เจ็ดสองศูนย์ นะ จากแบรนด์ Deepcool นี่ครับ มา สอง สี สีขาว สีดำ ไอ ดี Cooling นะครับ Cooler Master Tsunami ก็คือครบ โซนนี้ก็เป็นพวกเคส เคสโชว์นะครับ เคสโชว์ เคสไหนที่มันมีตำหนิเราก็จะแกะโชว์ลูกค้าประมาณนี้ เก้าอี้ก็ลองมานั่งดูได้นะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบ จอก็มาให้สอบถามทางออนไลน์ก็ได้นะ สอบถามแอดมิน สอบถามทางใครสะดวกมาหน้าร้านก็มาปรึกษาหน้าร้านได้นะครับผม อ่ะโอเค สามเครื่องวันนี้นี่มีเคสตัวนี้ด้วย เอาเครื่องนี้ก่อนเลยมานะครับผม อันนี้เคส Tsunami Sky Plus นะครับ ลูกค้าประกอบจบไปที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กล่องอุปกรณ์อยู่ตรงนี้ อ่ะ ไม่พูดเยอะแล้ว ผมขออนุญาตเอากล่องออก คุณจะได้ดูกระจกแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เคสตัวเนี้ยกระจกส่วนเดียว แม่งดัดโค้งมาอย่างนี้เลย ดัดตั้งปื๊ดขึ้นมาโค้งมานี่ฟืบถ้าลอกฟิล์มอะใส่เลยนะเนี่ย ถ้าลอกฟิล์มออกอะเนี่ย เออ อ่ะ ลองดูแล้วกัน เคสตัวนี้ Tsunami Sky Plus แล้วที่สำคัญ เคสมาก่อนซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ยังไม่มานะ ถ้าซอฟต์แวร์มาไฟมันจะติดนะครับ จริงๆก็ทำให้ไฟติดได้นะครับ แต่มันก็จะไม่บอก status อะไรสักอย่างเลย จริงๆมันจะบอก status ของ ซี พี ยู แล้วก็ status ของ จี พี ยู ว่าทำงานอยู่กี่องศานะครับ ฝั่งนี้บอก ซี พี ยู ฝั่งนี้บอก จี พี ยู นะครับ ซึ่งดีมากๆ เดี๋ยวอันนี้รอซอฟต์แวร์ก่อน ถ้าซอฟต์แวร์มันให้โหลดแล้วเนี่ย จอตรงนี้จะติดนะครับ บอกสถานะอุณหภูมินั่นเองครับ อ่ะโอเค เครื่องนี้ สามสี่เจ็ดเก้าศูนย์ เคสเป็น Tsunami Sky Plus กระจกแบบส่วนเดียวนะ ถ้าใครอยากใส่ชุดน้ำสามตอนคุณต้องใส่มุมนี้เท่านั้นนะครับ พัดลมล่าง สาม ตรงนี้ หนึ่ง พัดลม สี่ ตัวเนาะ เครื่องนี้พัดลมมีมาให้ สี่ ตัว ด้านล่าง สาม แล้วก็ด้านหลัง หนึ่ง นะครับ ปรับไฟ ปรับผ่านรีโมท อย่างนี้นะครับ สวย อ่ะ โอเค สเปคตัวเครื่องครับ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ครับ สิบ core สิบหก thread Turbo สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ครับ การ์ดจอ การ์ดจอตัวนี้เทพนิดนึงครับ ตัวนี้คือเป็น เอ็ม เอส ไอ เป็นตัว Gaming X เอ็น วี Edition นั่นเองครับ เป็นตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิกเนี่ยการ์ดจอเขียวผสมดำ ตามนี้ก็ดุดุหล่อๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แรมตัวนี้คือเป็นแรม Predator นะครับ สิบหก จิกนะ ตัวนี้เนาะ สิบหก จิก bus
สามสอง
bus สามพันสองร้อย
สี่สามสิบสองจิก
อ๋อ สามสิบสอง จิก โทษทีครับ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel bus สามพันหกร้อย ถูกป่ะ อ่า bus สามพันหกร้อย ตามนี้ แล้วก็ในส่วนของ Motherboard Gigabyte บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ดี สาม เอช พี เป็นตัว ดี ดี อาร์ โฟร์ นะ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู ครับ เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ความจุก็อยู่ที่หนึ่งเทราไบต์จาก Klevv ก็คือตัวนี้นะครับ read อยู่ที่ ห้าพัน เมก write อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เมกนั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดน้ำ สาม ตอน สามหกศูนย์ มม สึนามิครับ นี่เรียงอยู่ตรงนี้ หม้อน้ำก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเค จบนะ เครื่องนี้ แล้วก็ในส่วนของ power supply เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ Cooler Master นะครับ ผมให้ดู ให้ดู power นี่ครับ เป็นตัว จี เอ็กซ์ ทู นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัท bronze white gold ดูก่อนนะตัวนี้ บอน เฮ้ย โทษทีครับ โกเลยวะ ตัวนี้ แปดสิบ พัทโกนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโก Cooler Master จี เอ็กซ์ ทู นะครับ อ่ะ โอเค ตามนี้เหลืออะไรยังไม่ได้พูด น่าจะหมดแล้ว เรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ก็ประกอบมาสวยงามลงตัวจริงๆ ในราคา สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้ารอซอฟต์แวร์นี่หล่อเลยนะ เต็มกว่านี้นะ นะครับ ซอฟต์แวร์นี่ผมขอทางซึนามิไปแล้ว เดี๋ยวขอเวอร์ชันทดลองใช้ไปดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ จริงๆอ่ะซอฟต์แวร์มันควรปล่อยมาที่หน้าเว็บไซต์ได้แล้ว แต่มันยังไม่ปล่อยมานะครับ อ่ะ โอเค ต่อมาครับมาดูเครื่องนี้ ใครชอบโทนขาว อ่า โทนขาวแบบเต็มระบบก็คือเครื่องนี้นั่นเองครับ เคสตัวนี้คือ Tsunami Code ไนน์ นั่นเอง Tsunami อันนี้ทำมาแต่เคสหล่อๆนะนะครับผม สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับเครื่องนี้ใครงบ สี่สิบเค เนี่ย ลองพิจารณาเครื่องนี้แล้วกันนะครับ Intel ไอ ห้า สิบสี่ห้าร้อย นะครับ สิบสี่ core ยี่สิบ thread Turbo ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ แรม สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus หกพัน จาก Klevv ก็คือ สิบหก จิกคูณสอง Dual Channel เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี หนึ่ง เทราไบต์ Klevv read ห้าพัน เมก เหมือนเครื่องเมื่อกี้เลยนะครับ ชุดน้ำ Cooler Master สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม Master Liquid นั่นเองครับ เป็นตัว White นะ ก็คือสีขาว โคตรเท่ ชุดสายถักเนี่ย Hyperzen ยี่สิบสี่ pin ที่ Motherboard แล้วก็ แปด pin ที่ตัวการ์ดจอสายถักสีขาวนะ นะครับผม แล้วก็ตัว Motherboard ตัวนี้คือ ASUS Prime บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เอ Wi-Fi มีระบบ Aura Sync ก็คือเครื่องนี้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนไฟ เปลี่ยนไฟพัดลมอะไรเงี้ย มันจะมีซอฟต์แวร์ของทาง Motherboard เนี่ยให้คุณไปปรับไฟเล่นในซอฟต์แวร์ได้เลยนะ ประมาณนี้ทั้งไฟแรมไฟเคสไฟพัดลมหมดเลยนะครับ ตัวการ์ดจอตัวนี้คือ เอ็ม เอส ไอ Ventus เป็นตัว ทู เอ็กซ์ ครับ สี่ ศูนย์หกศูนย์ สีขาวนั่นเอง สอง พัดลมนะ สวยมากๆ Power Supply ครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทไว้ Xigmatek นั่นเองครับ ประกอบออกมาก็สวยงามลงตัวตามนี้นั่นเองอ่ะจบเรียบร้อย ใครงบ สี่สิบเค นะ แล้วอยากได้โทนเครื่องประมาณนี้ เครื่องนี้ก็คือคำตอบนั่นเองนะ กระจก สาม ส่วนด้วยนะ เคสตัวนี้เป็นแบบทรงแบบเขาเรียกอะไรคางหมูนะครับ อ่ะโอเค ต่อมา สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ นะสำหรับเครื่องนี้ สองเก้าสามเก้าศูนย์ เราอยู่กับ ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ สิบ core สิบหก thread นะ Turbo สี่จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็การ์ดจอนี่ครับ Zotac Gaming ครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ แปด จิกนั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของแรม แรมแรมตัวนี้คือ HyperX Fury Beat นั่นเองนะครับผม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ bus ห้าพันหกร้อย ก็คือใส่แถวเดียว อนาคตไปเสริมต่อได้ นี่คือลูกค้า request มาเองนะนะครับ แล้วก็ เอ็ม ทู NVMe ครับ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง จิกจากเคฟนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม เอฟ เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ ไอ ดี Cooling นะ แล้วก็ Motherboard บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม เป็นตัว ASRock Phantom Gaming พี จี Lighting ดี ดี อาร์ ไฟว์ นั่นเองครับ ชุดสายถักมี เพราะว่าเครื่องนี้ลูกค้าเน้นเป็นโทนดำตัดขาวหน่อยๆนะครับ ก็จะจบออกมาประมาณนี้นั่นเองครับ อ่ะ โอเค เหลือ power supply เนาะ power supply ก็จะเป็น เจ็ด เอ้ย power supply เป็น หกร้อย วัตต์ Z Power Plus นั่นเองนะครับผม จากแบรนด์ Xigmatek แล้วก็เคสตัวนี้คือ Neolution Kase ในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าสายลมนะครับ อ่า มีทั้งสีขาวสีดำให้ลูกค้าได้เลือกสำหรับเคสตัวนี้ เปลี่ยนไฟ มันจะมีเปลี่ยนไฟเนี่ยสองส่วน รีโมทเนี่ยเอาไว้เปลี่ยนชุดน้ำอย่างนี้ เปลี่ยนชุดน้ำเสร็จปุ๊บมาเปลี่ยนเคสตามกดที่ตัวเครื่องนะครับ หาสีแดง หาสีแดง อ้าวตะเลิดนะครับ อ่าไม่เป็นไร สมมุติว่า สมมุติว่าเป็นสี เป็นสี เป็น อาร์ จี บี อ่ะ ผมก็ทำชุดน้ำให้มันเป็น อาร์ จี บี ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยเนี่ย ส่วนหนึ่งปรับรีโมท ส่วนหนึ่งปรับที่เคสนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ เครื่องนี้ สองเก้าสามเก้าศูนย์ จบเรียบร้อยครับ สามเครื่องสามตาวันนี้ โอ้ แต่เคสตัวนี้นี่มองไกลๆก็ยังสวยนะ เออ อ่ะ อยากดูสีอะไรอ่ะ อ่ะ ดูนะครับ กระจกนี่แบบว่ามันทำมาล้ำมากๆนะครับเนี่ย อื้อหือเฮ้ย แล้ว tempered glass ด้วยไง แล้ว tempered glass ด้วยเนี่ย เคาะดูเนี่ยรู้เลยนะครับ มันจะไม่แป้งแป้งนะ tempered glass มันจะตึ๊บตึ๊บตึ๊บประมาณนี้ จบเรียบร้อย สามเครื่องสามตาวันนี้ ใครอยากได้คอมไปทำออฟฟิศไป stream เกม ไปเล่นเกม ไปตัดต่ออยากได้โทนเคส เครื่องให้มันออกมาเป็นยังไง งบเท่าไหร่ปรึกษาแอดมินได้เลย ใครอยู่โคราชก็มาปรึกษาหน้าร้านได้ ใครอยู่ต่างจังหวัดปรึกษาออนไลน์ได้ ฝากด้วยละกันที่ BossPC ครับ